สวัสดีจูบุ
สวัสดีพี่ครับสวัสดี FC ทางบ้านนะครับพี่
โอ้โหวันนี้นะครับเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ครับผม หลังเต็นท์พี่ออโต้คาร์ของเราผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัดเกรดแบบนี้พี่รถบ้านรถเดิมครับผม
สวยๆเลยนะ
ครับพี่
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบชลบุรีอยู่ตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพี่
สวยๆเลยนะ
ครับพี่
วันนี้เรามีอะไรมา FC กันครับ
Toyota Vios ครับผม 1.5e ปี 2013 Auto ครับพี่
มือเดียวป้ายแดง
ต้อง
รถสวยๆเลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับวันนี้เย็นแล้วนะ Toyota Vios ปี 2013 Auto นะครับมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้เป็น 1.5e ด้วยนะครับแล้วก็เป็น ABS Airbag คู่แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วย
ครับผม
นะครับผมสวยมากๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับรถน้ำมันล้วนกันเลยทีเดียวนะจ๊ะจะบอกให้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับยังเงาอยู่เลยฮะขอดูไปไหนหน่อยน้องหลัง ขอเสียงนิดนึง โอ้โหสิ มันช่างนุ่มละมุนหูเสียเหลือเกินคันนี้ขับเองปะเนี่ย
ขับเองครับพี่
นุ่มไหม
นุ่ม รถพีพีผมขับแทบทุกคันนุ่มทุกคันไม่ต้องกลัวพี่
ไม่มีปัญหานะเครื่องเกียร์ช่วงล่างดี
ดีมาลองกันได้
ขอบคุณมากๆน้องหลังครับผมนี่ฮะกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับที่วางแก้วนะครับพวงมาลัยเป็น ABS Airbag คู่ด้วย
ครับผม
รถสวยอย่างมากๆดูฝั่งนู้นกันก่อนไปมีไล่ฝาหลังด้วย
ไล่ฝ้าครับผม
ขอบคุณครับประตูสวยสะอาดอย่างมากๆนะครับ
ครับพี่
คอนโซล ABS นะแล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะครับ เนี่ยหน้าจอฟอนต์สวยเนาะ
สวยจริง
แอร์เย็นดูสิ
ครับผม
แหมสวยอย่างมากๆนะครับคอนโซลดูดีเลยเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ
ใช่
ที่ใส่ของก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับขอดู2แถวหน่อย
แถวสองครับพี่
แผงประตูสวยสะอาดนะครับแล้วก็เบาะหลังก็ยังเหมือนเดิมนะสียังสวยอยู่เป็นสีไขควงเหมือนกัน
ครีมครับพี่
ครับผม
ครับผม
สวยอะแล้วก็เรียบร้อยนะครับขอดูท้ายนิดนึง ท้ายก็ยังกว้างขวางอยู่นะครับที่วางของยังใช้ได้อยู่นะครับคันนี้ไม่ทำอะไรเลยนะเพิ่งมาถึงยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะขอดูยางอะไหล่หน่อยโหยางอะไหล่น้องเอ็กซ์
ครับพี่ ใช่ ครับผม
ดูสิฮะ
ได้ลงพื้นบ้างหรือเปล่า
เดิมจริงๆเพื่อนๆเดิมจริงๆนะครับ
สัมผัสพื้นบ้างไหมเนี่ย ครับผม
ไม่มีการติดแก๊สนะครับคันไหนติดแก๊สมันก็จะบอกนะเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีมันก็จะบอกนะครับห้องเครื่องถือว่ายังสวยสะอาดนะ
ใช่ ครับพี่
ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ ไฟก็ยังเดิมนะครับ ดูนะฮะสวยมากๆนะครับ เครื่องเงียบนะครับ สวยจริงๆนะครับแอร์ตัดปกติฮะรอบเริ่มไม่มีฉุดสวยจริงๆเลยน้องเอ็กซ์
ครับผม ใช่แล้ว
สติกเกอร์อยู่ครบหมด มาแล้วจ้ะน้องเอ็กซ์มาแล้วจ้ะ Toyota Vios นะครับปี 2013 Auto 1.5e มือเดียวป้ายแดง
ครับผม
กุญแจ2ดอก book service ครบแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยอีก
ใช่ โอ้
คันนี้เท่าไหร่ดี
245,000 บาทพอ
โหกุ้ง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 
ราคานี้สำหรับ FC ที่ดูคลิปนี้ครับผมแคปหน้าจอมาเลย
ออกรถ
1,000 บาทไม่มีเก็บเพิ่มเลย
ราคานี้บอกเลยว่า
จบทุกเรื่องครับผม
อีกคันหนึ่งปี3เหมือนกัน
ครับพี่
นะครับแต่ตัวนั้นเป็นตัว J นะครับผม199
ใช่แล้ว
2คันคู่ถูกมากๆบอกเลยเศรษฐกิจช่วงนี้ก็อาจจะ
ครับพี่ ฝืดๆเนาะ
ซบเซาฝืดๆไปหน่อยเราก็ช่วยเหลือกันนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยว
ครับผม ช่วยกันครับผม
EP หน้าเรามีอะไรดีๆเรามาฝากกันนะครับน้องเอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม